คือ แหล่งเรียนรู้พิพิธภัณฑ์ ดงกุยแล้วก็ลานจัดแสดง กับพวกกับ ศิลปะการแสดงของชาวกุยที่เป็นวัฒนธรรมโบราณ
แต่แกก็คืออาศัยอยู่ที่นี่เลยใช่ไหม
นะบ้านเขาก็ต่างหาก ไอ้นี่ศูนย์ที่เขาทำขึ้นมาเป็น
อืมเข้าใจเข้าใจแต่คือแกอยู่ที่นี่เลยใช่ไหม
ใช่ น่าจะถ้าบ้านเขาอยู่ตรงนั้น น่าจะเขาเป็นที่ของเขา ที่กำลังเป็นตรงนี้เป็น ลานแสดง ลานแสดง ทีนี้พอเราเห็นอันนี้เนาะค่ะ พอฝั่งทางนั้นเสร็จแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปเดินไปดูฟากทางโน้น เดินฟากทางโน้นมา ป่าที่มันจะเดินในสระได้ ฟากตรงนี้คือพวกนี้ก็จะเป็นมันก็จะเป็นเหมือนรีสอร์ทไปเลยในโครงการของเขา10-20 ห้องก็ว่ากันไป ที่ให้ชาวต่างชาติมาพักได้ อะไรอย่างนั้นนะ ที่ฉันพยายาม discuss กับอาจารย์นี่ว่ามันไม่ใช่โฮมสเตย์โฮมสเตย์อยู่พักบ้านคน แต่เนี่ยเขาสร้างเหมือนจำลองโฮมสเตย์แต่เป็นบ้านพักแบบกุย มันเป็นธุรกิจที่พักอ๋ออาจารย์ก็โอ้เหรอ เนี่ยมันต้องมันคือมันต้อง discuss กันอ่ะมันต้องพูดกันให้เข้าใจ ว่าเขาคุยจะเขียนเรื่องอะไรอ่ะเนี่ย
ก็เราเคยเห็นแบบนั้นไง
เขาเห็นแต่แบบนั้น
อันนี้ก็จะทำเหมือนตลาดน้ำเปล่า
นะมันจะมีเสริมอีกค่ะมันจะมีเสริมทางการเกษตรเสริมยังบูรณาการลงไปอีกเยอะแต่ว่ามันเนี่ยมันรอสัมภาษณ์เจ้าตัว